สวัสดีค่ะ ผู้แทนธุรกิจคนเก่งของเราในวันนี้นะคะ คือผู้ที่คิดและก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่ตอนนี้ถูกใจคนที่มีหัวใจรักในสิ่งแวดล้อมไปแล้วล่ะค่ะ
เนื่องจากว่าเรามี ความชอบในเรื่องของธรรมชาติ แล้วเราก็ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็เลยจึงเป็นที่มาที่จะลุกขึ้นมาทำธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับคนบนโลกนี้ค่ะ
คุณณัฐยาเริ่มต้นด้วยการหาวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น วัสดุจากใยธรรมชาติ วัสดุที่ผ่านกระบวนการรีไซเคิล และวัสดุที่เป็นชีวภาพ เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ให้ครอบคลุมสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้บริโภคเลือกใช้ได้อย่างหลากหลายค่ะ คุณปุ๊กมีแนวคิดในการพัฒนาสินค้าเพื่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
แนวคิดในการพัฒนาสินค้าเพื่อสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยเริ่มจากง่ายๆค่ะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องของกระเป๋าปากกานาฬิกา
ค่ะ ค่ะ
thumb drive เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ล่าสุดเนี่ยเราพัฒนาผลิตภัณฑ์จากพลาสติกชีวภาพได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ครั้งแรกของคนไทยเลยที่มีทั้งคนไทยดีไซน์ผลิตในประเทศไทยทุกอย่างเกิดจากพลาสติกชีวภาพจากยางพาราสามารถย่อยสลายได้โดยการกลบฝังดินก็เป็นการลดขยะพลาสติก
ค่ะ สินค้าเพื่อสิ่งแวดล้อมเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่ม ตรงนี้คุณปุ๊กมีวิธีทำการตลาดยังไงคะ
เราเน้นเฉพาะกลุ่มตลาดที่เป็นองค์กรที่ทำเรื่อง CSR คือมีความรับผิดชอบต่อสังคม ก็มีแนวคิดที่ต้องการแจกสินค้าที่เป็น Green Concept แล้วก็มีการออกบูธบ้างออกงานแฟร์ต่างๆบ้าง แต่ก็จะเน้นเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วก็ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม เรามาเริ่มทำนวัตกรรมเรื่องของพลาสติกชีวภาพให้ครบเป็นคอลเลกชันคือเป็นเครื่องเขียนที่ย่อยสลายได้ ในแง่ของ Export ในอนาคตอาจจะประมาณปีหน้า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราควรจะทำด้วยความตั้งใจเต็มใจและจริงใจกำลังใจจะเกิดจากการที่เราได้เห็นรอยยิ้มและความสุขที่ลูกค้าได้ใช้สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ
หากคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ ธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/ เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณปุ๊กมากๆนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ